ไปครับ
แสดงความยินดีด้วยครับทับทิมทองครับ
ครับสวัสดีครับ
ชัยชนะในวันนี้ครับพูดถึงรูปเกมบนเวทีของเราครับวันนี้ครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ ไม่คิดว่าน้องเขาจะมาแข็งแรงขนาดนี้เลยทนด้วยน้องเขา
ก่อนเกมนี้ตั้งเป้าว่าจะ ถึงนับแบบนี้ไหมฮะรูปเกมของเราวันนี้
ก็ผมตั้งเป้าไว้แบบ น่าจะแบบชนะน็อกเลยครับ
อ๋อ แต่ก็ผิดคาด
ขาดน้องเขาแข็งแรงครับ
เอาน้องเขาไม่ลง แล้วคิดว่าเราผิดคาดตรงนี้เรามีข้อบกพร่องตรงไหนครับบนเวที
ก็น่าจะเป็นลูกป้องกันตัวมั้งครับ
อืม
น่าจะเป็นลูกป้องกันตัวโดนเยอะเหมือนกันวันเนี้ย
แล้วอาวุธของน้องเขาวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็มีหมัดเหมือนเดิมมีหมัดอย่างเดียว ครับ
พิกัดที่เราต่อยนี่คือ112 ปอนด์
ใช่ครับ
น้ำหนักนี้ยังเป็นน้ำหนักที่สบายๆของเราอยู่
น้ำหนักสบายๆครับ
ปกติเราต่อยอ่ะในส่วนของตัวนวมเล็กเนี่ยเราต่อยมาแล้วทั้งหมดนี้นี่เป็นไฟท์ที่3
ไฟต์ที่สามครับ
ก็คือชนะมาทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
ก็ถามนิดนึงครับความรู้สึกที่เราต่อยนวมเล็กเนี่ยมันต่างกับนวมใหญ่ที่เราต่อยตัวนี้มากไหมครับ
ก็รู้สึกแบบว่านวมเล็กนี่มันต่อยโดนง่ายครับแบบมันต่อยเข้าเป้าดีครับ
และเวลาซ้อมนี่มันแตกต่าง ในมวย5 ยก
ก็ตอนซ้อมก็น่าจะแบบเพิ่มพวกเวทพวกอะไรมาเพิ่มพวกเวทหนักๆหน่อย
แต่พูดถึงนี่อันนี้นึกย้อนเข้าไปในเกมการชกนะครับ
ครับ
พูดถึงนี่แล้วเราต่อยเนี่ยระหว่างต่อยเนี่ยเราโดนอาวุธของขุนศึกเยอะไหมครับ
โดนเยอะเหมือนกันครับโดนหมัดสวนครับ
เป็นไงครับพอโดนแล้วมันยังไงครับมันหนักไหมมันแรงไหมครับ
มันก็รู้สึกทนได้อยู่นะครับรู้สติอยู่
อืมก็คือยังทนได้
รู้ว่า ครับรู้ว่าโดนแต่ว่าก็ยังทนได้ครับ
ยังทนได้ ถ้านับปริมาณรวมๆแล้วนี่โดนจังๆในประมาณสักกี่ที
สามหมัดสี่หมัดได้มั้งครับที่โดน
สามหมัดสี่หมัดแต่ทนได้นะ
โดน ครับรู้สึกว่าทนได้ครับ
ตั้งแต่ต่อยมาเนี่ยต่อยแบบมวยแบบนวมเล็กกันนะหนักที่สุดแรงที่สุดนี่ต่อยใคร
นี่แหละครับโดนไอ้ขุนศึกนี่แหละครับ
เออเหรอแต่ก็ยังถือว่าทนได้
ครับขุนศึก ใช่ขุนศึกต่อยโดนครับ
โอ้แล้วถ้าเป็นแบบห้ายกไอ้นวมใหญ่ครับห้ายกครับ
ครับ
ที่เราเคยโดนมาเนี่ยเคยโดนใครหนักที่สุดครับ
มีเพชรมั้งครับ
มีเพชร
โดนเมาครับโดนต่อยแล้วก็เมานี่
วันนี้ถือว่าหนักแรงที่สุดเลยนะครับ
ครับ
ช่วยเล่าในช่วงที่เรารู้สึกจะได้นับกันเนาะ
ครับ
ได้นับในยกที่สองเกิดอะไรขึ้นครับ
ฮุกซ้ายครับ
ฮุกซ้าย
ครับ
แล้วเขาก็หล่นลงไปเลย
ใช่
ลุกขึ้นมาเขามีอาการไหมครับ
ก็ลุกขึ้นมาก็ ตอนผมเห็นตอนเขาลงไปเขาตาค้างอยู่ผมก็นึกว่าจะไม่ขึ้นมาแล้ว
คิดว่าโบนัสแล้วตอนนั้นคิดถึงโบนัสแล้ว
ใช่ครับคิดถึงโบนัสแล้วตอนนั้น
โมแต่ก็ลุกมา
ใช่แข็งมากเลยน้องเขา
เหรอ
ครับ
แล้วเราก็เหมือน พยายามตามไปปิดเกมไหม
พยายามตามครับแต่ไม่ลง
ไม่ลงเขาฟื้นป่ะหรือยังไงครับ
ฟื้นมาครับฟื้น
อ๋อเขาก็ฟื้นก็เก็บไม่ลงเลยว่างั้นเถอะ
ใช่เขาน่าจะซ้อมมาดีเหมือนกัน
สกอร์หรือสถิติในการชกในวันลุมพินีนี่กี่ไฟต์แล้วครับ
3ไฟต์ครับชนะ3ไฟต์เลย
อือฮึชนะ3ไฟต์แล้ว เราตั้งเป้าอะเกี่ยวกับวันลุมพินีไว้อย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้ผมก็ตั้งเป้า แบบคว้าสัญญาไปวันใหญ่ครับ
อือฮึ
ที่ความฝันตอนนี้ครับ
อือฮึพิกัดที่เราชกแบบแจ๋วๆเลยดีๆเลยประมาณเท่าไหร่
นี่ครับ 112ครับ
122
เอ้ย112
อ๋อ112
ครับ
อู้แต่วันใหญ่รู้สึก จะมีแบบขั้นต่ำประมาณสัก115
ครับก็เพิ่มไปได้เพิ่มไปทีละนิดทีละนิดก็ได้ครับ
โอ้แต่ยังไหวอยู่
หายอยู่ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ22 23ครับ
เราก็อยากจะได้สัญญาไปวันใหญ่นะแต่ก็โอเคในวันนี้ก็ถือว่า
ครับ
จบแบบสวยงาม
ครับ
อยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆมวยหรือว่ากองเชียร์ที่กำลังเชียร์เราอยู่ครับ
ก็ฝากทุกคนนะครับช่วยเชียร์ผมด้วยครับผมสู้เต็มที่ทุกครั้งครับ ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ